สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ เป็นงานแรกของวันนี้ครับ แรกพอกันอยู่หมอชิตครับ FC แฟนครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ได้รอคนหมากหนามารอเดี๋ยว สำเนียง จะปากจะปากจะปาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มี FC แล้วก็มีทีมบ้านฮักครับ
มาให้น้องคืนนี้มาอะไรคืนนี้
ครับ ชื่ออะไรครับ
FC ซีสะเกษก็ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวทำอะไรให้ครับ ครับ
อาจจะถ่ายได้ไม่ครบนะคะเพราะว่าเราต้องรีบไปหลังเวทีนะคะเดี๋ยวเข้ามาเลยนะคะ
ไม่ใช่วันนี้
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไลฟ์นี่ก็จะไลฟ์ไปเมื่อกี้ด้วยกัน
ครับ
ยังไงกันถ่ายเนาะ
เป็นงาน ตอนกลางวันครับ
รีบเข้ามาเลยนะคะ ก่อนนะคะ
แม่อยู่ไหนในรถ
อยู่ในรถครับ
รีบไปหน่อยเลย
แม่หน่อยอยู่ในรถ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ หายไปดิสวัสดีครับเฮ้ยมาแล้วครับไปเขาเว้นดิ ไม่เขาเลย โจกินแล้วกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แล้วกินก๋วยเตี๋ยว
ยังมาทันหิวปานใดครับ
เดี๋ยวนะ เราเจอช่องเงียบนะครับช่องผมเงียบก็ของตัวเองอีก ครับเพจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่หมอนทั้งนี้เลย
เป็นงาน
ทั้งนี้เลย
ลูกทุ่งสแควร์ครับ
อ้อมไปข้างหลังไม่ดีกว่าเหรอ เราต้องอ้อมไปข้างหลังดิ
ยาสมุนไพรตราชนเอก ยาดมสมุนไพรตราชนเอกยาดมฝาสีเขียว หอมสดชื่นกลิ่นสมุนไพร เรดคูลสมุนไพรบำรุงร่างกาย
ทางนี้เลยทางนี้เลยพี่หมอน
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมผิวเพียว จบทุกปัญหาเส้นผมด้วยสมุนไพรไทยไร้สารเคมี ปุ๋ยตราหัววัวคันไถ ปุ๋ยเต็มสูตรต้องตราหัววัวคันไถต้นใหญ่โตไวผลผลิตเต็มเต็ม ยาสตรีเบลโลชนิดน้ำ ยาน้ำสตรีเบลโลเพื่อสุขภาพของสตรี
ครับสวัสดีครับ
ยาสตรียุงตราหมาฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ซูเปอร์คลีนน้ำยาล้างสมุนไพรที่ใช้ที่สะอาดล้ำลึก สารเน่สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียมเสน่ห์แห่งผิวพรรณเครื่องสำอางนางนกความหวานจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เอก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC จ้า
ครับ อะไรครับ ยังมาทันรู้ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC แม่ฮ่องสอนเด้อ
ครับ
นอนเพื่อนบ่ได้ไปซ้ำ
บ่
<laughs> ลืมตั้งนาฬิกาปลุก
เข้าได้ครับ FC แฟนคลับครับ ด้านหน้าเวทีครับ
ผมติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เด้อ
ครับ
ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เด้อ
ครับครับ
ผมดูแล้วผมฮ้องไห้นะ ผมเขียนประครับจุดๆ นั่นแหละ
ครับ
ผมอยากถ่ายรูปนำ ผมอยากถ่ายรูปนำ
เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าไปทางในแล้วครับ อีกแป๊บ บ่ เดี๋ยวเพิ่นสิมานี่อยู่จักหน่อยก่อนครับ ไม่มีขายครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป เดี๋ยวตามไปหมอชิต
ครับ ไปแลงหมอชิตนะครับเด้อ หมอแลง ไปแลง ครับ ครับ
ผมเบิ่งอยู่ว่าคือมาฮอดไวจังวะ ผมเบิ่งอยู่
ครับ มาถึงนานแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวลูกทุ่งสแควร์นะครับ
อยู่ในรถครับ จอดรถอยู่ข้างทางครับ พ่อโจมาแล้วครับ อยู่แถวนี้แหละครับ ครับ FC แฟนคลับ มื้อนี้หลายครับ แม่หน่อยอยู่ในรถครับ รถจอดอยู่ข้างทางครับ โทรศัพท์อยู่ในรถ ไปเอาอยู่ ครับ มื้อนี้ FC แฟนคลับมาหลายครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห แอนก็มานะ ลุงโจก็มา โอ้โห งานนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะ เตรียมพร้อมกันมากเลยที่จะเจอกันในวันนี้นะฮะ ครับ พิมพ์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดกันอยู่นะครับ ผ่านทางเฟซบุ๊กลูกทุ่งสแควร์
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ สวัสดีครับ